สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ เราจะนำท่านผู้ชมไปรู้จักกับไม้ฟอกอากาศนะครับ ซึ่งเป็นไม้ประดับ 8 ชนิดที่เรานิยมปลูกกันนะฮะ แต่ก่อนอื่นนั้นเราจะไปดูว่าไม้ฟอกอากาศมันคืออะไรกันแน่นะครับ จริงๆแล้วไม้ฟอกอากาศก็คือไม้ดอกหรือไม้ประดับนะครับ ที่เรากำลังปลูกในอยู่ที่บ้านกันนี่แหละนะฮะซึ่งได้รับความนิยมมากในช่วงนี้นะครับ เพราะว่า หลายๆคนก็ อยู่ที่บ้านนะฮะ ก็ ซื้อต้นไม้นะครับ เอามาเลี้ยงเอามาปลูกที่บ้านนะครับ ส่วนในเรื่องของการฟอกอากาศนั้นเป็นกระบวนการในการตรึงสารพิษในอากาศของต้นไม้นะครับ เป็นการสร้างอากาศที่บริสุทธิ์ขึ้นมานะครับ และโดยเฉพาะช่วงนี้ก็กระแสการปลูกต้นไม้ฟอกอากาศก็กำลังฮิตกันทั้งบ้านทั้งเมืองทีเดียวนะฮะทั้ง ในระดับประเทศและก็ระดับสากลด้วยนะครับ เพราะว่าองค์การนาซา นะครับได้ศึกษานะครับ แล้วก็ ค้นพบว่านะครับพืชบางชนิดนะครับ สามารถกรองสารพิษได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเบนซิน ไตรคลอโรเอทิลีนนะฮะ ฟอร์มาลดีไฮด์แอมโมเนีย โทลูอีน คาร์บอนมอนอกไซด์ แล้วก็สไตรีนนะครับ ซึ่ง สารพวกนี้ก็พบในสิ่งของที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะเป็นเบนซินก็ อาจจะพบได้กับผงซักฟอกหรือสารชะล้างต่างๆนะครับ หรือฟอร์มาลดีไฮด์อันนี้พวกกระดาษต่างๆเหมือนกัน แอมโมเนียก็เกิดจากพวกน้ำยาทำความสะอาดทั่วๆไปที่เราใช้กันที่บ้านนะครับ หรือ พวก คาร์บอนมอนอกไซด์นะครับที่พบได้จากเครื่องจักรที่ใช้น้ำมันนั่นเองนะฮะ ทีนี้กระบวนการตรึงสารพิษของต้นไม้เหล่านี้เป็นวัฏจักรของกระบวนการสังเคราะห์แสงนะครับ ต้นไม้ทุกต้นนะครับไม่ได้ดูดซับสารพิษเหล่านี้ไปได้ทั้งหมดนะฮะ และในช่วงเวลา1วันก็จะมีกระบวนการดูดและการคายก๊าซแตกต่างกันนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนนำต้นไม้ฟอกอากาศไปวางไว้ในห้องต่างๆของบ้านต้อง รู้จักลักษณะ นะครับของต้นไม้ซะก่อนว่าแต่ละต้นนั้น เป็นอย่างไรนะครับ ก่อนอื่นนั้นมีคำถามที่นิยมถามกันมากนั่นก็คือต้นไม้ฟอกอากาศนั้นคนภูมิแพ้ปลูกได้ไหมนะครับ คนที่เป็นภูมิแพ้ก็ไม่ควรจะนำหรือนำต้นไม้หรือวางต้นไม้ในห้องนอนตลอดเวลานะครับไม่ควรนะครับเพราะว่าเครื่องปลูก หรือวัสดุปลูกต้นไม้ว่าจะเป็นพวกดินพวกน้ำเนี่ยนะฮะก็เป็นศูนย์รวมของความชื้นจุลินทรีย์ต่างๆนะครับเมื่อเราเปิดพัดลมเปิดแอร์นั้นก็จะทำให้ วัสดุปลูกนั้นฟุ้งกระจายได้ดังนั้นการที่ ใครก็ตามที่เป็นภูมิแพ้ก็ไม่ควร จะวางไว้ในห้องนอนตลอดเวลาก็คือมีการนำออกมา ข้างนอกบ้างนะครับ ส่วนวิธีการวางต้นไม้ฟอกอากาศในห้องนอนนะครับควรทำอย่างไร นะครับต้นไม้แต่ละพันธุ์ก็ชอบแสงนะครับและก็อากาศที่แตกต่างกัน นะครับ ส่วนขั้นตอนในการฟอกอากาศนั้นบางต้นก็ดูดซึมผ่านใบนะฮะผ่านระบบรากหลักหรือระบบรากอากาศ ดังนั้นผู้เลี้ยงจึงต้องเข้าใจธรรมชาติของพันไม้ด้วยนะครับ หากต้องการจะวางต้นไม้ไว้ในห้องนอนนะครับนั่นก็ควรจะเลือกขนาดกระถางที่เหมาะสมในการยกนะครับเพื่อมีการขนย้ายออกไปรับแสงบ้างในบางครั้ง ทีนี้เราจะมาดู 8 ชนิดนะฮะผมคัดมา 8 ชนิดนะฮะที่เป็นต้นไม้ที่สามารถปลูกในห้องนอนนะครับแล้วก็ใช้ฟอกอากาศได้อย่างดีเลยนะฮะ ชนิดแรกเลยนะครับต้องเป็นนี่เลยนะฮะ ที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นั่นก็คือ ยางอินเดียครับหรือ rubber tree นั่นเองนะครับยางอินเดียนี่ก็มีหลากหลายนะฮะอย่างที่เห็นตัวนี้จะเป็นสีเขียวอมม่วงนะฮะหรือจะเป็น ด่างเหลืองด่างขาวอย่างที่ท่านเห็นอยู่ตอนนี้นะฮะ ซึ่งไม่ว่าจะเป็นสีไหนก็แล้วแต่ของยางอินเดียนี้นะฮะก็ได้ชื่อว่าเป็นต้นไม้ที่ให้ออกซิเจนสูงนั่นเองนะฮะแล้วก็มี สารจากต้นนะครับช่วยในการยับยั้งการเติบโตของจุลินทรีย์ในดินนะ สารพิษที่ยางอินเดียดูดซึมหรือดูดซับนะครับเข้าไป เพื่อใช้ในการเติบโตนะครับนั่นก็คือ สารฟอร์มาลดีไฮด์นั่นเองนะฮะ ถัดไปครับไปดูชนิดที่2กันนี่เลยนะฮะชนิดที่2นะครับเป็นอะไรดีเอ่ยไหนดูซิ นี่เป็น เขียวหมื่นปีครับนี่ครับกระถางขาวนะฮะสวยงามทีเดียวนะครับ เขียวหมื่นปีนะฮะมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า Chinese Evergreen นะครับ ลำต้นก็จะเป็นอย่างที่ท่านเห็นนะฮะเป็นก้านชูตรงนะฮะ และใบก็มีลักษณะแผ่กว้างแบบนี้นะครับมีสีสันนะครับสวยงามนะฮะ ซึ่งสารพิษที่ต้นเขียวหมื่นปีเนี่ยดูดซับนะครับ ได้แก่พวกเบนซินฟอร์มาลดีไฮด์เนี่ยคาร์บอนมอนอกไซด์แล้วก็ ไตรโคโรเอทิลีนเป็นต้นนะครับ นี่เป็นชนิดที่2ครับ ถัดไปเป็นชนิดที่3นะครับนี่คือเศรษฐีเรือในครับหรือ Spider Plant นะครับ เศรษฐีเรือในนะครับก็เป็นไม้ฟอกอากาศที่นิยม ทั้งไทยทั้งต่างประเทศเลยทีเดียวนะฮะ ด้วยชื่อที่เป็นมงคลนี่เองนะครับ บวกกับรูปลักษณ์ที่สวยงามนะครับมองเห็นลวดลายเป็นริ้วที่ตรงกลางใบนี่นะฮะ ก็นิยม วางไว้ในบ้านนะครับหรือไว้ในห้องนอนก็ได้นะครับ เพราะว่าไม่เป็นพิษต่อเด็กหรือสัตว์เลี้ยงนะฮะสารพิษที่ดูดซับฟอกอากาศก็ได้แก่พวกคาร์บอนมอนอกไซด์เบนซินนะครับไซลีนฟอร์มาลดีไฮด์ นะครับหรือพวกไซลีนพวกโทลูอีนเป็นต้นนะฮะ ดังนั้นเศรษฐีเรือในนี้เหมาะอย่างยิ่งเลยนะครับที่จะปลูกภายในบ้านหรือในห้องนอนนะครับ ครับเรามาดูชนิดที่ 4 กันนะเห็นแล้วร้องอ๋อเลยใช่ไหมนี่คือลิ้นมังกรนะครับ ตัวนี้ผม ได้มีการ เพาะชำนะฮะแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้นะครับ หรือมีชื่อเป็นภาษาอังกฤษว่า snake plant นะครับ ซึ่งต้นลิ้นมังกรนี่ก็เป็นไม้ฟอกอากาศขนาดเล็กนะครับบางทีก็มีขนาดโตด้วยนะใหญ่กว่านี้ก็มีนะฮะ สามารถเลี้ยงในกระถางนะครับตั้งไว้บนโต๊ะทำงานนะครับได้นะฮะ ก็จากลักษณะที่เห็นนี่นะฮะก็ใบมี ปลายเรียวแหลมนะครับสวยงามนะครับ สารพิษที่ ลิ้นมังกรหรือ snake plant นะครับดูดซับก็ได้แก่พวกเบนซินนะครับฟอร์มาลดีไฮด์ไตรคลอโรเอทิลีนและก็ไซลีนเป็นต้นนะครับ ชนิดที่ 5 ครับท่านผู้ชมครับนั่นก็คือเนี่ยหลายคนก็รู้จักเลยใช่ไหมนั่นก็คือพลูด่างนะฮะ ซึ่งก็มีหลากหลาย ชนิดนะครับ มีหลากหลายชนิดนะฮะซึ่งก็เป็นไม้ที่ปลูกง่ายนะครับเป็นไม้เถาเป็นไม้เลื้อยนะฮะ ก็อย่างที่ท่านเห็นนะครับนี่ก็เป็นพลูแอปเปิลนะครับหรือพลูแอปเปิลนะฮะ แล้วก็มีนี่งาช้างครับ นะฮะ ก็ เป็นไม้ในร่มนะครับเลี้ยงง่ายในกระถางหรืออาจจะใช้ปักแจกันนะครับ ก็มีสีสันสวยงามนะครับเป็นไม้เลื้อยที่ ต้องระมัดระวังในการแตกกิ่งก้านนิดนึงนะครับบางทีโอ้โหแบบปลูกไว้สักพักนี่นะฮะเลื้อยยาวเลยนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเติบโตได้ในแสงธรรมชาตินะครับแม้กระทั่งแสงที่เป็นแสงจากหลอดไฟนะครับก็เจริญเติบโตได้เช่นเดียวกันนะครับ ถัดไปเป็น ชนิดที่ 6 ครับอันนี้เร็วนิดหนึ่งนะฮะเวลาผ่านไปเร็วเหลือเกิน ชนิดที่ 6 นั่นก็คือต้นวาสนานะครับซึ่งเป็น
คือวาสนานะครับซึ่งก็เป็น ไม้ฟอกอากาศและก็ไม้
ไม้ฟอกอากาศและก็ไม้มงคลนะครับที่นิยมปลูกกันนะครับ ซึ่งที่ท่านเห็นตอนนี้ก็คือเป็นวาสนาที่ผมปักชำนะครับแล้วก็ พอแตกหน่อแล้วก็ลงในกระถางนั่นเองนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะก็มี ลำต้นมีใบที่สวยงามนะครับเราสามารถที่จะลงในกระถางอย่างนี้นะครับตั้งประดับที่บ้านได้หรือในห้องนอนก็ได้นะครับ ซึ่ง สารพิษที่ต้นวาสนามีดูดซับนะครับก็ได้แก่พวกเบนซินนะฮะพวก ไตรโคโร เอทิลีนเป็นต้นนะครับ ครับชนิดต่อไปเป็นชนิดที่ 7 นะครับนั่นก็คือเงินไลมานะฮะหรือซิงโคเนียมโพโลฟิลัมนะครับซึ่งหลายท่านก็รู้จักดีในตระกูลออมนะครับมันจะเป็นออมชมพูออมชมพูด่าง ออมเงินออมนาคเป็นต้นนะครับซึ่งก็ได้รับความนิยมมากนะครับในช่วงนี้ก็ยังได้รับความนิยมอยู่นะฮะ ก็นอกจากจะเป็นไม้มงคลนะฮะแล้วก็ยังเป็นไม้ฟอกอากาศที่ คายความชื้นค่อนข้างสูงนะครับทีเดียวนะฮะ ดังนั้นก็น่าจะนำมาปลูกไว้ในห้องนอนได้นะฮะ ที่สำคัญก็คือเลี้ยงง่ายครับเลี้ยงในบ้านเลี้ยงในคอนโดนะฮะ เมื่อเลี้ยง เต็มกระถางแล้วก็สามารถที่จะแยกหน่อขยายได้อีกหลายๆต้นนะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงจะ ได้รู้จักวิธีการขยายแล้วล่ะนะครับเพราะว่าในเรื่องของการขยาย พันธุ์ออมต่างๆผมก็ได้ทำคลิปไว้อยู่นะครับก็ลอง ย้อนกลับไปดูในคลิปต่างๆนะครับ และชนิดสุดท้ายครับที่ท่านเห็นอยู่ในนั้นก็คือ เดหลีนะครับผมเดหลีก็เป็น พืชดอกที่มีความสวยงามนะครับ ชนิดหนึ่งเช่นเดียวกันนะครับ เป็น เขาบอกว่าเป็น1ใน3อันดับแรกที่สามารถกำจัดสารพิษทั่วไปในบ้าน ได้รวมถึงแอมโมเนียนะครับ ที่สำคัญที่สุดอย่างหนึ่งก็คือการดูแลเดหลีนะครับควรจะวางไว้ในที่ที่แสงส่องถึงนะฮะเพราะหากขาดแสงจะทำให้ดอกไม่บานนะครับ แล้วก็รดน้ำให้ชุ่มเล็กน้อยนะครับแต่หากปลูกไว้ข้างนอกก็ ควรจะรดน้ำทุกวันนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่ภายในบ้านก็2 วัน 3 วันรดอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ ที่สำคัญอย่างหนึ่งก็คือเดหลีเนี่ยเวลาปลูกก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตัวเขาเองนั้นก็ มีสารพิษทำให้สามารถระคายเคืองได้นะครับนั้นก็ให้ระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับถ้าปลูกในบ้าน ส่วนสารพิษที่ เดหลีนะครับกำจัด นั่นก็คือพวกฟอร์มาลดีไฮด์เบนซินนะครับ แอมโมเนียเป็นต้นนะครับซึ่งก็เป็นอีกชนิดหนึ่งที่น่าจะนำมา ปลูกไว้ในบ้านเพื่อฟอกอากาศได้เช่นเดียวกันนะครับนี่คือ8ชนิดของไม้ฟอกอากาศนะครับซึ่งเป็นไม้ประดับนะครับที่นิยมปลูกทั้ง ทำให้เกิดความสวยงามสบายตาเวลามองนะครับยัง ช่วยในการฟอกอากาศได้อีกด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า จะทำให้คุณผู้ชมนั้นได้เข้าใจในเรื่องของไม้ฟอกอากาศได้ ดียิ่งขึ้นนะครับแล้วก็หลายๆท่านก็คงจะ ดีใจนะครับที่มีโอกาสได้นำหรือได้เลี้ยงต้นไม้เหล่านี้แล้วที่บ้านนะครับถ้าท่านไหนยังไม่มีชนิดไหนอยากจะ นำไปเลี้ยงนำไปปลูกก็ สามารถที่จะนำมาปลูกได้เช่นเดียวกันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับคลิปนี้สวัสดีครับ